สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่ๆ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ คุณชายลงแล้วนู่น ป๊อกเอาคุณชายไปลงข้างหน้าเลยนู่น ปล่อยลงข้างหน้าเลย คุณชายกับแม่มะนาวลงไปอาบน้ำแล้วนะครับ อาบไปเลย ปล่อยไปเลยคุณชายนะ ลงไปเลย ลงไปเลย จูงลงไปเลยเนี่ย ลงไปเลย ขาก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม ขาดีขึ้นแล้ว ขาก็ดีขึ้นแล้ว เลยลงไปอาบน้ำนะครับผม ที่ท่าน้ำเลย ลงไป ลงไป ลงไปเลย คุณชาย ชายลงไปอาบน้ำเลย ให้เย็นฉ่ำชื่นใจเลย ลงไป ลงไปแม่ป๊อก เดี๋ยวผึ้งสาดวะ ไปลงไป ไปมึงตักสาดสร้างน้อยไปยังมึงอะไป ป๊อก ใส่ผ้าขาสั้นตัว เอา
ไป ไปเด้อ
ป๊อก อย่าไปเกาะจังซั่น
ลงไป ลงไป
มึงกะสาดสร้างน้อยก่อนก็ได้ตัว เออ กะสาดสร้างน้อยก่อนก็ได้ตัว เห็นแล้ว อย่าไปลงไปข้างใต้เด้อ มันสิลื่นลงน้ำเลิกได้
น้ำมันก็จะเลี้ยวนะมึง
เอา เอา อาบใช่เนี่ย อาบน้ำสร้างน้ำอาบคนน้ำ อวยไปอวยไป อวยว่า ลาสาดแม่มันก่อน เอา เอาเอาเอาถอย ถอย
ว่าอย่ามา
ถอย
คนยางคนยาง
ถอยละถอย
ที่
ถอยลงไปลูก
ว่าเรา
ถอย
โอ้ยคน
ถอยไป
ถอยมามา
ถอยไปเถอะยังอาบน้ำไปแล้วขึ้นไปใส่ ลงไป
มาพี่มา มาพี่มา
ไปลงไปลาไป
มาลามา
ลงไปฮึ ลงไปลาลงไปอู้อาบน้ำยังมาแล้วเลยสิหนีไปใส่ฮะ เออ
โอ้ยที่ท้ายยายหู เพราะว่าหูแหลกอ้อยมัน
ไปไปเอาตัวน้อยล่างก่อนตัวน้อยล่างก่อน พอละเอามาทางนี้ทางนี้ ถอยนะถอยลงไป ไปเยอะๆยังบอกยากเลย
บ่เรามันฟังออกอยู่พี่
ไปลงไปละ ลงไป
กินแล้วก็จะบอกให้ใช่ไหม
ลงไป ลงไป ลงไปลาไป ไป ไปลงไป ไปเสีย เว้าแล้วไม่ได้ยินได้เพิ่นนี่ เอาสาดลูกเพิ่นก่อนเอา
ม้วนง่ายเงา เพียงที่เงา
ถอยมา
ลงไป ว้ายจะได้ย่านน้ำแห้งแถบแม่มะนาวนี่
มาพี่
ไปลาไปลงไปอาบน้ำไป มันสิได้กินนี่ดอก ไปลูกไปไป ลงไป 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 ไปลงไปก่อนพอแล้วเอาตัวน้อยเอาตัวน้อยพอแล้วคุณชายเอาตัวใหญ่ลงไป
มานั่งมา
ไปมาเอาไปมาลงไป
ไปไปใช่
เอาแม่ลงไป
มานั่งมามามา มานั่งมา บ่ได้เอิ้นมึง
เออ
ไปลาไป ลาขึ้นไปพักผ่อนกัน
ไป
มานี่
ลงไป
อ้าวพี่ อ้าวพี่ ลงมา
ไว้ได้ครับ
มาเร็วมา
ไอ้พี่ไว้ได้
มามามา
ขนมันขึ้นไปได้ขนหางมันหน่อยไหม คือไปพูดหรอ
มาเออมา
เอาไปสูงสูงเอา
มา
เออสูงสูงเออ เออหินฮอดบ่นั่นเออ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 
มา
เออเอาเอาเอออยากไปโพก็กินไปโพตัวละ
มา มา มา
โอ้ต้นซ้ำสาเอา
มาเร็ว
เออ
โตอันน้อยๆแล้วก็ ตัวแม่บอก
สร้างผูตัวใหญ่
มามาเร็วมา
อ่ะอาบคุณแม่ก่อน
เขียนกับผูกมันหรอ
อันว่าจูบลงไปสูงปุ้งปุ้งสิมันอันตื่นตื่นวะน่ะ
บ่ตื่นหรอก
อ๋อ
เจ้าของอยู่นี่บ่ตื่น สั้นสร้างสิออกงานที่ยาย
อืม
เอา
โอ้ยคนถือนอกปากเคย
มันตกมันปีแล้วที่เราสร้างกันมาไหม มะนาวนี่กูเบื่อหมด
เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องพลายถุงทองของเรานะครับแม่แม่ FC ครับและแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม เอาคุณชายสวัสดีก่อนเร็วมา เอาคุณชายมามาลูกมา มาละมา เล่นมาถอยหลังไปถอย สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับ ครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวยก่อนลูกสวัสดีครับสวยสวยลูกสวยสวย สวยเร็วสวย
เขาเลี้ยงห้องอ่ะ
อ้าว